Adhammo ca vināso. Dhammo have rakkhati.
ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญ ร่วมทำบุญเททองหล่อพระพุทธรูป ประดิษฐานหน้าบันซุ้มประตู ณ วัดวังสมบูรณ์ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้ว ในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 กำหนดการ วันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคม 9 นาฬิกา พิธีทำบุญในงานเททอง 11 นาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล เปิดโรงทาน 12 นาฬิกา 30 นาที พิธีบวงสรวงและทอดผ้าป่าสามัคคี 14 นาฬิกา 9 นาที พิธีเจริญพระพุทธมนต์ ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ถวายไทยธรรม รับพร 15 นาฬิกา 9 นาที พิธีเททอง พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถา เป็นอันเสร็จพิธี ประธานจัดงานฝ่ายสงฆ์ พระครูศรีอุดมทาน คณารักษ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสระแก้ว เจ้าอาวาสวัดวังสมบูรณ์ ประธานอุปถัมภ์สร้างองค์พระ 1. คุณพรพิมล คุณชนทิชา คุณนวพร คุณรุ่งเรือง คุณภาวินี วีรทัศน์ประภา และครอบครัว พร้อมบุตรหลาน 2. พระครูภัทรกิจจานุการ เจ้าคณะอำเภอวังน้ำเย็น วัดเขาป่าแก้ว พระบุญยกร ทิตปุญโญ หรือหลวงพี่เบียร์ วัดเขาป่าแก้ว คุณยายประคอง คุณแม่เบญจมาศ คีมทอง พร้อมพี่น้องลูกหลาน คุณนพสิทธิ์ ธนสินเรืองระวี พร้อมครอบครัว 3. พระใบฎีกาณัฐวุฒิ อธิปัญโญ เลขานุการรองเจ้าคณะจังหวัดสระแก้ว พ่อใหญ่สมพงษ์ คุณสมจิต คุณพยุง คุณสิทธิชัย สุขสว่าง พร้อมพี่น้องลูกหลานตระกูลสุขสว่าง 4. คุณแม่ม่วยบินนอก พร้อมบุตรหลาน ประธานจัดงานฝ่ายฆราวาส นายชาตรี สง่าพล นายกเทศมนตรีตำบลวังสมบูรณ์ คณะกรรมการดำเนินงาน คณะกรรมการวัดวังสมบูรณ์ เทศบาลตำบลวังสมบูรณ์ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม. กลุ่มพัฒนาสตรีจิตอาสา และพ่อค้าประชาชนชาววังสมบูรณ์ จึงขอบอกบุญ ขอเชิญชวน สาธุชนคนใจบุญ ร่วมจองเป็นเจ้าภาพทองแท่งและแผ่นทองหล่อพระ เจ้าภาพผ้าป่าสามัคคี เจ้าภาพโรงทาน เจ้าภาพอื่นๆ หรือร่วมสมทบบุญกุศลในครั้งนี้ได้ ตามกำลังทรัพย์ ตามกำลังศรัทธาของท่าน และขอเชิญร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกัน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่ พระครูศรีอุดมทาน คณารักษ์ 0871403661 หรือที่พระใบฎีกาณัฐวุฒิ อธิปัญโญ 0968748743 ท่านผู้ใจเป็นกุศลที่อยู่แดนไกล โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารทหารไทยธนชาต เลขที่บัญชี 659-205-6144 ชื่อบัญชีวัดวังสมบูรณ์ ร่วมสร้างบุญกุศลใหญ่ ณ วัดวังสมบูรณ์ในครั้งนี้ ได้บารมีมหากุศลใหญ่
จะวินาโส